ถ้าไม่ถูกใจเปลี่ยนร้านใหม่ให้
เฮ้ยแต่ไม่ได้ไปเมืองทองสักทีเลยอะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งไปซีคอนจะไปได้ไหม
เฮ้ยแสงในนี้สวยจริงอ่ะ
นี่แม่
เอออ่ะถ่ายถ่ายในนี้แสง
ไม่เบอร์อะ
บอมบอมทำดีๆถ่ายรูปพี่เนทอ่ะ
ใช่
สาธุก็ขอให้มีงาน
ร้องเพลงตลอดปี
งานอื่นก็ด้วย
ได้ ขอให้มีอีเวนต์ตลอดปี งานงานละครตลอดปีอ้าวไปแล้วหรือ
ไม่ได้รับนะพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายครับผม
ที่หลังจะไปแจก
ดึกอ่ะ
ลูกเออเอ้ยเขาเรียกอะไรนะปฏิทินลูกค้าเหรอ
เอาดูแมนยู
พี่ไปกินเลี้ยงกันที่
เลี้ยง ขอให้จับได้รางวัลใหญ่ๆนะคะ
ไม่ไปกินเลี้ยงกันเองเฉยๆไปกินเฉย
คิดว่าจะจับเหมือนกับปีที่แล้วอ่ะที่ได้แผ่นอะ
แต่แสง
ปีนี้เผื่อได้ iPad Air
สวยจะตายว่าแสงไม่สวย
ไม่ตอนนั้นน่ะเจอกันตอนกลางวัน
กลางคืน
กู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 กลางเวน
แสงสวยมากเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ไกลมากปอ
จริงแสงสวยอ่ะ ไปไปเขารอเลย
ไปเลย
ที เอ็น เอ็นรอนานแล้ว พี่ก็ว่าหญิงมันบอกพี่ไป
โอ้แม่ติดประตูไหม